กรอบตั้งไว้บนเตียงในห้องที่ใช้เป็นเรือนหอ จนทำให้ท่านหญิงราชาวดีเดือดมาก จนงามถูกหม่อมพิกุลเฉดหัวออกจากวัง งามยังไปไม่ถึงไหน หม่อมใหญ่ก็หาแหวนให้ลูกชายใช้แต่งหญิง แต่แล้วหม่อมเหลือบไปเห็นแหวนหายหนึ่งวง หม่อมพิกุลก็ว่างามขโมยไปจากแรงยุของหญิงแก้วนั่นเอง งามถึงขั้นต้องมาสาบาน ถ้าตนบริสุทธิ์ก็ขอให้เวรกรรมย้อนกลับไปให้ความตายมาเยือนในสามวันเจ็ดวัน แต่หวยดันไปตกที่พระองค์ชายที่มีอาการโรคหัวใจกำเริบ ขับรถเพื่อไปต่อรองกับมาดามโรส แต่อุบัติเหตุซะก่อน ขอบอกเลยนะคะว่า อี พี นี้มีพีคเยอะ วุ่นวายก็เยอะ เทียนได้ให้กำไลหยกที่อาปาของเทียนให้แม่เทียนไว้ แก่งามเพื่อแทนความรัก พีคอีกเรื่องก็หลังจากที่พระองค์ชายสิ้นแล้วเทียนก็ถูกจับ เสียช่วยเทียนออกมาได้ ต้องรอชม อี พี เก้า ต่อวันจันทร์หน้านะคะ แต่เห็นตอนต่อไปแวบๆ งามถูกวางยาอีกแล้ว ส่วนโบตันรู้ตัวว่าท้องจากที่ถูกนายหัวข่มขืน เลยคิดจะฆ่าตัวตายเพื่อหนีอาย โบตันน่าสงสารมากจริงๆ ต้องมาลุ้นกันต่อแล้วนะคะว่า ระหว่างความรักที่งามและเทียนมีให้กันจะมีอุปสรรคมากั้นขวางไหม เรื่องราวที่แม่เอื้องกับงามได้คุยกันเกี่ยวกับความน้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้แม่เอื้องให้สติกับงามว่า ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่หรือหลานพระยาตายไปก็แค่นี้เท่านั้น หยุดหลอกตัวเองว่าเราเป็นอะไรมากกว่าที่เราเป็น ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ